Turn 2เป็นของเราฮะ ออกเฟมไฟเออร์ ulti เลย ราชาปีศาจไฟแห่งราชาปีศาจบุ้ม หายไปดิฮะ ใช้เพลิงไฟใช้เพลิงมานาไป40เลย คนบ้าอะไรจะไปเติมเกมนี้โอ้ไร้สาระฮะเกมอย่างนี้
やっぱり仲間っていいと思えた。
<laughs> บ้าอะไรจะไปเติมเกมเห็นไหมฮะคนบ้าที่ไหนจะไปเติมเกมใช่ไหมฮะ เห็นไหม คนบ้าชัดๆพวกเนี้ย มันก็เป็นแค่เกมนั่นแหละ คนบ้าอะไรจะไปเติมเกมอย่างเงี้ยฮะ อย่าไปเชื่อพวกนั้นน่ะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
พวกนั้นมันบ้าไปแล้วเกม เห็นไหมฮะ เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่อง Cat Order เช่นเคยครับมาฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Ten of ไม่ใช่สิ Tensura King of Monsters นะฮะหรือเรียกภาษาไทยว่า เกิดใหม่ทั้งทีเกิดเป็นสลามไปซะแล้วนะครับผมมาฮะเป็นเกมที่ผมรอมากว่าจะเปิดสักทีโอ้โหเป็นเกมที่แบบ รอให้มันนานมากฮะกว่ามันจะมีอย่างนี้มานะฮะแล้วก็วันนี้จะพาไปดูกันนะว่าในเกมนะฮะจะเป็นยังไงนะฮะเพิ่งเปิดวันแรกด้วยครับวันนี้วันที่1นะฮะไม่ใช่สิเดือน1วันที่27นะฮะ2021นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าระบบเกมด้านในจะเป็นยังไงบ้างฮะหรือว่าระบบต่อสู้การ summoner หรือว่าการเปิดกาชาเนี่ย เราจะเสียเงินกับเกมนี้ไหมยังไงก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมยังไงก็ไปรับชมกันดีกว่าฮะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะฮะก็เล่นไปได้สักระยะหนึ่งนะฮะก็คงจะ มีเนื้อเรื่องอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะฮะเนาะโอเค ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นกับท่านผู้ชมนะฮะก็เดี๋ยวนี้เลยฮะเดี๋ยววันนี้จะอัดเกมนี้ลงก่อนตามจริง plan วันนี้คือต้องอัดเป็น The Witcher แล้วนะฮะแต่เกิดว่าสำหรับใครที่รอ The Witcher อยู่ก็
俺がスライムに見えるのか。
ขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมโอเคนะขอบคุณมากนะที่ครับเข้ามารับชมกันโอเค
ま、そうなんだけど。
เป็นไงฮะหน้าเกมภาพสวยมาก ริมูรุเทมเพสฮะสำหรับใครที่ติดตามอนิเมะเรื่องนี้อยู่เพิ่งจะรู้ว่า ภาค2เพิ่งจะมาฮะแล้วก็ถึงตอนที่เท่าไหร่ละ น่าจะตอนที่3แล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบเกมนี้หรือว่าอนิเมะเรื่องนี้นะฮะคือเป็นแฟนตัวยงกับผมเลยฮะ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากเกี่ยวกับเกมนี้หรือว่า ยังไงล่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่สมุดหรือว่าหนังสือการ์ตูนเนี่ยของเมะเรื่องเนี้ยผมซื้อสะสมไว้อยู่ <laughs> ไม่เท่าไหร่นะแต่ซื้อสะสมมาอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านการผจญภัยกันบ้างดีกว่านะโอเคปุ๊บ นะฮะนี่ผมก็เล่นมาสักระยะหนึ่งนะฮะนี่ประมาณ 2-3 ดันเองโอเคนี่มันก็บังคับให้กดนะ โอเคเงื่อนไขผ่าน3ดาว ตอนนี้สู้กับเผ่ามารผมแดงอยู่ฮะไม่ใช่สิเผ่ามารใหญ่ผมแดงโอเค โอเคเขาบอกว่าเจ้าเป็นใครกันแน่นะครับผม ข้าเป็นแค่สลามตนหนึ่งที่ชื่อริมูรุเท่านั้นเองนะฮะ
ちなみにこの仮面はある人の形見だ。
คือเปิดมาถึงปุ๊บก็มาถึงมาสู้กับพวกออกเลยก็คือว่าพวกโซเอพวก อะไรล่ะ จำไม่ได้พวกซูนะนี่ฮะพวกอาจารย์ตีดาบเนี้ย โอเคผมได้สู้มาปุ๊บ ก็แพ้ผมไปนะ คือถ้าใครได้ติดตามทั้งอนิเมะก็จะรู้ว่าตอนนี้เป็นตอนที่แบบว่าริมูรุ
それに。
ได้มาทั้งหมู่บ้านแล้ว ได้ก๊อปตาด้วย <laughs> สู้กับก๊อปตาเลยเนี่ยโอเคผมขอข้ามเนื้อเรื่องไปนะกัน มันข้ามได้อยู่นะแต่เมื่อกี้ผม กดยังไม่กดเฉยๆไง เป็นเกมที่แบบผมรอค่อนข้างที่จะรอเกมนี้เลยฮะโอเคจัดทัพมีระบบจัดทัพด้วยนะฮะ โอเคเอาเป็นทางด้าน2ดาว ยืนยันไป ผมได้ทางชูนะมาแล้วนะฮะ มันบังคับให้กดนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูทางด้านตัวละครด้านนอกแล้วกันนะครับผมมา ระบบต่อสู้อันนี้เราออโต้ก็ได้นะอันนี้คือลูกไฟที่เราต้องเก็บสะสมเพื่อที่จะให้ตัวละครเราใช้ ultimate ได้เนาะริมูรุใช้20นะฮะ แล้วก็ชูนะยังไม่ใช้ชูนะใช้0เหรอ โอเค โอเกอร์ สู้กับแมงมุม spider ใช่ไหม spider snake ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค ตัวนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ <laughs> โอเค ฟันไป3 turn ออกเปลวไฟแห่งราชันออกเฟรมเวอร์ ตอนนั้นริมูรุโดนท่านี้ไปริมูรุบอกเฉยๆอะฮะ ตาย เรียบร้อย Victory 3ดาว ง่ายๆไม่มีอะไรมากฮะเกมนี้ คอปตะ คือมันผ่านช่วงนั้นมาเลยฮะช่วงที่แบบริมูรุเพิ่งออกมาจากถ้ำใหม่ๆฮะ โอ้โหมื้อเย็นมาแล้วคอปตะบอก คอปโซก็อยู่ <laughs> โอเคขอกดข้ามแล้วกันฮะเนื้อเรื่องเนาะ ก็พอที่จะรู้บ้างหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้นะ ลองไป search หาดูได้ฮะเกิดใหม่ทันทีเกิดเป็นสลามไปซะแล้วนะครับผม เป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่สนุกมากนะฮะ
その後は自由に。
คือผมว่าตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะอันนั้นอะจะไม่คิดว่าจะตามอนิเมะเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะแต่พอ เล่นไปเล่นมาดูไปดูมาปุ๊บโอ้โหติดซะงั้น ซื้อหนังสือมาอ่านนะ โอเคนี่คือฮาคุโร่ฮะเผ่ามาร คือนี้กลายเป็นอาจารย์เราไปซะแล้วฮะเขาบอกว่า skill มี skill Blade Slash ใช่ไหม Blade Sense Style โอเคนี่คือข้อมูลของตัวละครเนาะ สิ่งที่เรามีเคยมีตัวอะไรบ้างบังคับกดอีกแล้ว อ่ะเตรียมต่อสู้ โซเอผมจำไอ้ตัวนี้ได้แม่นเลยไอโซเอเนี่ย Shadow Strike เป็นท่าไอ้คอปตะใช้ skill เนี้ยโดนไอ้เผ่ามังกรอะ ไอ้มันชื่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้ว่ะ คือแบบปัญหามากตอนนั้นอะ คือแบบท่านคงจะเป็น ผู้นำเผ่าจริงๆใช่ไหมอย่างเงี้ย คือแบบปัญหามากตอนนั้นอะ หรือถ้าใครได้ดูนะฮะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้ก็แนะนำนะฮะ search ดูฮะเกิดใหม่ทั้งทีเกิดเป็นสไลม์ไปซะแล้วตอนนี้มี2ซีซั่นแล้วนะครับผม ไม่ได้อวยนะฮะแต่เกมนี้ ไม่ใช่สิอนิเมะเรื่องนี้สนุกจริงๆโอเค ให้ชูนะ buff ดีกว่าฮะให้ชูนะ buff ก่อน
お休みになって。
พรแห่งซากุระ ไม่รู้ buff ชูนะช่วยอะไรแต่ buff ไปก่อน turn 2เป็นของเราฮะ ออกเฟมไฟเออร์ ulti เลย ราชาปีศาจไฟแห่งราชาปีศาจบุ้ม หายไปดิฮะ ใช้เพลิงไฟใช้เพลิงมานาไป40เลย เจ๋งอยู่ เวล6แล้ว นะฮะ ริบุรุเทมเพสตื่นแล้ว อยากได้ชิออนอะ
鬼人とは。
ชิออนล่าง ที่ตั้งชื่อแล้วอะฮะ อันนี้ชูนะตั้งชื่อแล้วฮะ น่ารักมากเลย เมื่อชูนะได้ชื่อนี่ไงชิออนได้ชื่อแล้วยังสวยอยู่ดีฮะ โอ้โหปู่ฮาคุโร่เราหนุ่มขึ้นเยอะเลยฮะ แล้วก็โซเอก็ เป็นนินจาไปเลย อันนี้คุโรเบะอะคุโรเบะเหมือนตะลุงแบบข้างบ้านอย่างเงี้ย <laughs> คุโรเบะแบบ ไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่ฮะแต่ว่าแบบเหมือนคนขึ้นไปเรื่อยเนาะ ก็ คล้ายๆกับว่า ถ้าเป็นมารตั้งชื่อให้กับมารก็จะคล้ายๆมารยังไงล่ะ ก็มันจะเหมือนกับมารนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตัวพระเอกอะเป็นมนุษย์เนาะ
スライムに見えるのか。
เป็นมนุษย์มาก่อนนะฮะแล้วก็เกิดใหม่มาเป็นสลามแต่พอไปตั้งชื่อให้ปุ๊บ พวกเผ่ามารต่างๆพอมาตั้งชื่อให้ก็จะกลายเป็นแบบลักษณะคล้ายๆกับมนุษย์เข้าไปอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าดีอยู่นะ โอเคระบบต่อสู้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกนิดนึงดีกว่านะ เผื่อยังไม่จุใจโอ้นี้รับของก่อนเลย เดี๋ยว กดทั่วไปรับของเสร็จเคลียร์แล้ว
俺がスライム。
อัญเชิญนะฮะนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ อัญเชิญฮะอัญเชิญ5ดาวไม่ใช่สิกี่ดาวฮะขอเช็คข้อมูลก่อนเนาะ อุ๊ยบังคับด้วย ฮะอัญเชิญ10ครั้ง มันจะมีแสงยังไงเนี่ยโอเคระบบอัญเชิญ ต้องแตะที่ตรงนี้ ดูสิ จะได้ตัวอะไรเนี่ย อัญเชิญ10ครั้งใช่ไหม อันนี้สีม่วงผมน่าจะว่ามันน่าจะเป็น2ดาวนะ ใช่ไหม ใช่ปะ1ดาวระดับ A ฮะ เอเลน เอเลนนี่มาตอนที่เราแบบเจอในป่าเลยนะเอเลนเนี่ย ฮาคุโร่ฮะ2ดาว ระดับ A มีระดับ B โอ้ได้ A 3ตัว อะไรกันนี่ แล้วเราต้องใช้อะไรอัญเชิญเดี๋ยวนะ สมุดนี้ คืออัญเชิญต้องใช้อะไร กินอันนี้จะซื้อฮะ 1,000 ดาว ซื้อขวดเวท EXP ขั้นต้นคูณ5ตัวนี้เหรอ ดูข้อมูลหน่อยสิ คือครบเลยอะแรงเอสอะ ชิออน อยากได้ชิออนมาก เพราะชิออนน่ารักเป็นผู้จัดการของเราเลย จะอัญเชิญยังไงดีนะ หรือว่าต้องเติมเหรอ หินผนึกไม่พอ ยืนยันที่จะใช้ แลกเปลี่ยน ไม่พออยู่ดี ไม่พอยังไงฮะ ไม่พอแล้วยังไง โอ้โห เติมอีกแล้ว เท่าไหร่เนี่ย มันใช้เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เอ้ย กดตรงนี้ อ่ะ อัญเชิญ10ครั้งนี่มันได้เท่าไหร่ อัญเชิญ10ครั้ง5ต้องใช้500เหรอ ต้องใช้52โอ้ เพื่อแลกนี้เป็น500เอ้ย เล่นไปอีกสักหน่อยก็ยังได้ฮะ ยังไหวอยู่นะ อ่ะ ผจญภัยไปอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้คือเดี๋ยวบอกระบบต่างๆนะฮะ เอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยว part หน้าเข้ามาเจอกันใหม่เนาะ โอเค นี่ระบบเลื่อนขั้น อ่ะ ระบบเลื่อนขั้น เลื่อนขั้น อ๋อ ถ้ามีตัวซ้ำ เลื่อนขั้นเป็น ปึ๊บ 2ดาว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ A ไป S อ่ะ 2ดาว 2ดาว เลื่อนขั้นสำเร็จเป็น2ดาว มันต้องอีกตัวหนึ่งเหรอ เลื่อนขั้นอัตโนมัติดูสิ อันนี้เลื่อนขั้นเป็นนี้ 2ดาว อือฮึ เอาเป็นชิออนไหม ไม่ใช่สิ อ่ะ ชูนะ อ่ะ มีชูนะซ้ำอยู่ตัวหนึ่ง เลื่อนขั้นได้ไหม ไม่ได้ หมดแล้ว ไม่ได้ อัปเกรด อะไรเนี่ย อัปเกรดอะไร <laughs> ผมอัปเกรดอะไรของผมไปเนี่ย คือผมมีชิออน2ตัวไม่ใช่เหรอ มีตัวซ้ำอัปเกรดได้ เหรอ น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งน่าจะได้ละ ผมว่า 7 วัน login นะครับ รับ 7 ตัวละครเกรด S โอ้โห มาแล้ว นี่แหละกิจกรรมนี่แหละที่ผมรอคอย นะฮะ ได้ชูนะ เอ้ย ไม่ใช่ชิออนเผ่ามานะ rank S ยังไงก็ต้องเอาชิออนให้ได้ฮะ โอเค เคลียร์ละ เราไป part ที่2กัน ด่านที่2 อันนี้คือวิวัฒนาการมาแล้วก็คล้ายมนุษย์มากเลยฮะ ก็ยังว่าล่ะเจ้านายเป็นมนุษย์มาก่อนเนาะ อันนี้จะมาเล่นให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปขอหาข้อมูลแบบแน่นๆมากกว่านี้หน่อย นะฮะ หวังว่าจะรอชมกันได้เนาะ นี่ไอตัวเนี้ย กาบิว กาบิลูซามา <laughs> โดนกอบตะเตะก้านคอไปฮะ ล่วงเลย อันนี้มี rank A rank S เอาปู่ฮาคุโร่ลงไป อ่ะ จัดได้กี่คนเนี่ย เต็มแล้วเหรอ เต็มแล้ว 1 2 3 4 5 5 คน เอาน้องคนนี้ออกแล้วกัน เอาออกมา ออกมา ออกมา เอาปู่ฮาคุโร่ลงไป เอาลงได้ไหม เอาเก็บมา โอเค แล้วก็เอาเป็น ปู่ฮาคุโร่ จะครบแก๊ง ครบแก๊งของเขา นี่ฮาคุโร่เวล1ไป กาบิลูสามะ <laughs> ท่านกาบิว กาบิว อะไรนี่คืออะไร อธิบายบอกว่าเปลี่ยนโหมดต่อสู้อัตโนมัติจะมอบร่างกายให้ค่าควบคุม โอ้โห อันนี้คือเปิดโหมดอัตโนมัตินั่นเองฮะ โอเค เปิดแล้วยังไงต่อ ตั้งค่า ลากอวตารเพื่อติดตั้งอันดับการช่วยเหลือ การไล่ skill พิฆาต โอเค ตามนี้แหละมั้ง เนาะ ไป ตัวเทพ ปุ๊บ พระเอกเราไปก่อนเลยฮะ ริมูรุ เทมเพลส กาบิว
お休みになって。
พรแห่งโซนิซากุระ ยา กาบิลูซามะ วอเตอร์เต็กสไตล์ บุ้ม โอ้โห เวล1เราเจ็บ ปู่ฮาคุโร่เรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะปู่ตาย โอ้โห มันมีแทงซ้ำด้วยอ่ะ
首を洗って待ってろよ。
มันมีแทงซ้ำด้วยฮะ ไอ้กาบิวเนี่ย ไอ้ตามจริงมันต้องเจอไอ้ เผ่าออกหมูก่อนไม่ใช่เหรอ หนอนโจโจ แล้วเราไอเทมที่กลืนกินได้ ทำไมเป็นพระเอกเราเนี่ย 3 ดาว ปู่ฮาโคโร่เราเวล2แล้วฮะ <laughs> กาบิว กาบิลูซามา ท้าดวลกับริมูรุ คือเป็นตอนที่แบบฮามากตอนเนี้ย ผมจะไม่ขออธิบายมากนะ แต่ลองไป search หาดูนะฮะ เกิดมาที่เกิดเป็นสลามไปซะละ โอเค ถึงไหนแล้วเนี่ย น่าจะสนุกนะ เพลงแบบโอ้โหกล่อมนอนมากเลย
俺がスライムに見えるのか。
ริมูรุ มีฟังก์ชันริมูรุ cross นะผม อะไรเอ่ย กลืนกิน อ่ะ กลืนกินไปละ ได้อะไร วิเคราะห์สำเร็จ skill พิฆาต เลเวล 2อันนี้อยู่ในดาบ โจมตีทั่วไป combo พรสวรรค์ พรสวรรค์ มีอะไรอีกไหม อันนี้จัดทัพเหรอ โอเค จัดทัพตามนี้ มีกลืนกินด้วยฮะ เปลี่ยนชุด เฮ้ย ไปซื้อเลย ซื้อได้ไหม โอ้ เสียตังค์อีกแล้ว <laughs> เสียตังค์อีกแล้วว่า อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอเล่นไปสักพักก่อน ถ้าถูกใจจริงเดี๋ยวจะซื้อนะฮะ โอเค
俺がスライムに見えるのか。
เดี๋ยวนะ กาบิลูแรงเอส
ま、そうなんだけど。
เช็คอิน อ่ะ เช็คอินวันแรก กาบิลูแรงเอสฮะ เติมเท่าไหร่ แจกชูนาเกตเอส เผ่ามาร ได้ด้วยเหรอ เกมนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ยฮะ ต้องเติมเท่าไหร่
俺がスライムに見えるのか。
เดี๋ยวนะ คือแบบเดี๋ยวไว้ก่อนฮะตรงนี้อุ้ย
ま、そうなんだけど。
รับก่อน รับก่อน นะฮะ รับก่อน รับ อุ๊ย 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 ตัวนี้มัน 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 ชูนะมีแล้ว เออ ไม่ใช่สิ มันเป็นเศษชิ้นส่วนเหรอ อันนี้เล่นแบบที่ไม่รู้อะไรเลยนะฮะ
俺がスライムに見えるのか。ま、そうなんだけど。
เอาเป็น
やっぱり仲間っていいと思えた。
โอ้นี่ เปลี่ยนแล้ว
あの子たち人間と魔物が一緒に暮らせるような国。
นางเอกเราชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ฮะมันติดอยู่ที่ปากฮะตอนนี้
スライムさんの思いが叶うといいね。
<laughs> คือพระเอกกลืนกินนางไปแล้วอะ เพราะว่านางตายนางโดนอัญเชิญมาจากต่างโลก
やっぱり仲間っていいと思う。
เดี๋ยว quest รับ รับ quest มี quest ด้วย อันนี้ขวดพวกนี้เอาไว้อัปเกรดตัวละครได้นะฮะ อัปเกรดตัวละครเรา อันนี้ผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะฮะ ก็เล่นแบบตามท่านผู้ชมเลยฮะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
กระเป๋า คือเดี๋ยวเกมนี้มันควรจะเติมหรือเปล่าฮะ คิดว่า อ่ะ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม
やっぱり仲間っていい。
ฮะ นี่ เนี่ย เนี่ย มีอะไรอีกไหมเนี่ย ฮะ ต้องใช้เท่าไหร่ แลกไป 21 ไม่พอ ไม่พอ ไม่เติม เอ้า เมื่อกี้ login ไปไหนแล้วนะ เดี๋ยวผมหา login แป๊บหนึ่งฮะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
ผมเห็นกาบิวแรงเอส อ่ะนี่ มือใหม่ login ชิออน 7 วันเนาะ สุ่มรายเดือน มันบอกว่าต้องเติมเท่าไหร่ 150 บาท ซื้อหินผนึก 3,000 รับทันที 30 star point ต่อเนื่อง 30 วัน login ทุกวันรับ 100 หินผนึก ปลดล็อก คุ้มไหมเนี่ย มือใหม่ อันนี้ login ได้อยู่แล้ว เติมเงินครั้งแรกฮะ เติมเท่าไหร่ เติมเท่าไหร่ก็ได้เหรอ จะได้กาบิวส์แรงเอสฮะ เดี๋ยวนะ มันจะดีหรือเปล่าฮะ ขอคิดก่อนนะฮะ คนบ้าอะไรจะไปเติมเกมนี้โอ้ไร้สาระฮะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
เกมอย่างนี้ <laughs> บ้าอะไรจะไปเติมเกมเห็นไหมฮะ คนบ้าที่ไหนจะไปเติมเกมใช่ไหมฮะ เห็นไหม คนบ้าชัดๆพวกเนี้ย มันก็เป็นแค่เกมป่ะแหละ คนบ้าอะไรจะไปเติมเกมอย่างเงี้ยฮะ อย่าไปเชื่อพวกนั้นน่ะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
พวกนั้นมันบ้าไปแล้วเกม เห็นไหมฮะ <laughs>
やっぱり仲間っていいと思えた。
บ้ากันไปใหญ่แล้วพวกนี้ โอเคฮะ ยังไงก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไปด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเหมียว บ๊ายบาย ชิซูเอะ
やっぱり仲間っていいと思えた。
ฉันจำชื่อเธอได้แล้ว เธอชื่อชิซูเอะ ชิซูเอะใช่ไหม บ้าพวกเนี้ย มันเติมอะไร
やっぱり仲間っていいと。